ตืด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 ไอ้เหี้ยมาแล้ว อ๋อไม่ใช่ตืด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 
โอ้ สวยแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว หาย หายหมดเลย เมื่อกี้ตันถ่ายรีวิวอยู่เนี่ยยังเปิดไฟอยู่เลย ตันถ่ายรีวิวน้องคนนี้ไปค่ะ น้องคนนี้ไป น้องตาลวางน้องไว้บนโต๊ะนี้ เดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดู เพราะถ่ายอินเสิร์ตไว้อยู่ว่าวางไว้บนนี้ วางไว้ตรงนี้ หาย กระเป๋า กระเป๋าฟ้าก็หาย ไอ้เหี้ย เดี๋ยว ทุกอย่าง เฮ้ย ชีวิตกู มันมีแต่คอนเทนต์จริงๆเลย ขนาดกูไม่ตั้งใจจะให้มันเกิดคอนเทนต์ มันก็มีคอนเทนต์โทรหามันแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ตาลขออนุญาตโทรหามันก่อน ไหนวะ นี่เจอละ เหี้ยนี่ มึงหาเรื่องนะ อยู่ไหน
ฮัลโหลว่าไงอีชนี
โอ้โห มึงหยามกู มึงอยู่ไหน
อยู่ไหนอะไร อยู่ในห้องน้ำ
มึงเปิดกล้องดิ อยู่ไหน
อยู่ในห้องน้ำ
เปิดกล้อง
เปิดทำไมเปิดไม่ได้ แป๊บนึง
ดูไหน
อยู่ในห้องน้ำไง
มึงขอดูชุดสิ มึงโชว์ชุด เดี๋ยวนี้ โอ้โห
น่ารัก ดูสิ
โอ้ กูว่าแล้ว หายหมดเลย มึงรอกูอยู่ตรงนั้น จะไปไหน
ฉันจะไปเที่ยวรอแท็กซี่มารับอยู่
เอ้า มึงรอกูอยู่ตรงนั้น มึงรอกูอยู่ตรงนั้น
รอได้ยังไงมันรอไม่ได้ อุ้ยรถจะมาละ
เหี้ยเหี้ยมาก ชีวิตกูต้องมาเจออะไรบ้าง มึงคิดดู วางโทรศัพท์ก่อน เดี๋ยวนะ แต่ละมือ แต่ละเดย์ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ยังไม่อยู่ ไม่ซ่อนไหนวะทุกคน โอ้โห
อะไร
มึงจะไปไหนมาเนี่ย
อะไรฉันจะไปเที่ยวรถจะมาแล้วเรียกแก๊ปมาแล้ว
มึงแต่งตัวสดิ้งมากเลยพี่
แต่งตัวยังไม่ได้หนังสือดิ่งเลย
จะไปไหน
จะไปเที่ยวแล้ว
ไปเที่ยวกับใคร
ฮะไปคนเดียวไงคะจะไปตลาดไปไหม
กี่โมงแล้วมึงจะไปตลาด
ชุด ชุดไปตลาดไงชุดไปตลาด
โอ้โหกูอนุญาตให้เอามาเล่นหรือยัง
ชุดไปตลาดไง
ไม่ อุ้ยน้องไลลาของหน
อะไรเออู เจ๊ขอเจ๊วันนี้เจ๊ขอวันนี้ขอเฉิดฉายหนึ่งวันเถอะ
เจ๊อะไรนะ
เจ๊ขอ
เจ๊ขออะไร
ขอเฉิดฉายหนึ่งวัน
ที่รักไลลาหนู
วันนี้จะไปตลาดนี่ชุดธรรมดานะเนี่ย ดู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 
โอ้ยมึงมานี่มึงมานี่
ไม่เอาไม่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 
รถที่อะไรมึงมานี่
จะไปไหน
นี่มานี่มานี่ เข้าบ้านมา โอ้โห โอ้โห
อะไร มีอะไรฮะทำไมทำไมแค่นี้ขอไม่ได้ได้ไงขอกันไม่ได้เลยยังไงฮะ แค่ไปแค่นี้โอ้เสียทรงหมดแล้วผม
อุ้ยไลลาหนู
มาลงอะไรลาเลยนี่ซูซี่ซูซาน ซูซู่ นี่ก็ซีซ่า
เดี๋ยวไอ้นี่ชื่ออะไรนะ
ฮะ
ไอ้นี่ชื่ออะไรนะ
ซีซ่า อะไร
ที่รักมึงเลิกเล่นอย่างนี้ได้แล้วไอ้เหี้ย
ตบปากใครเรียกหล่อนตบปาก
มึงดีมันเลยเจ๊
เรียกว่าเจ๊ เออ
อีเจ๊อีสัตว์
ตบปากตามเยอะๆตบเยอะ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 อย่าอย่าจะเอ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 าใช่ไหมจะเอาจะเอาใช่ไหม
เดี๋ยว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  มึง
อุ้ยแล้วเขามาแล้ว
มึงไปได้ไหมได้มึงมึงก็ไปได้
อะไร
เอาของกูคืนมาก่อน
เอาคืนทำไมรถจะมาแล้ว
มันจะเสียที่รัก
มันไม่เสีย
อุ้ยมึงแกล้งกูปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง
มึงแกล้งกูปะเนี่ยเอาดี
แกล้งอะไรก็ไม่ได้แกล้งอะไรจะแกล้งอะไรหล่อนฉันฉันจะแกล้งหล่อนทำไมฮะเดี๋ยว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 
เอากระเป๋าคืนมา
ไม่ เดี๋ยว
จะไปจริงเหรอ
อะไร
กูรู้ไม่ขับรถไปอ่ะ
ไม่เอา
ทำไมมึงกลัวกูรู้เหรอมึงจะไป โอ้ยเหี้ย กูเหนื่อยมากเลยนะแต่แต่ละวันที่กูต้องเจอเนี่ยมึงเป็นอะไรมึงกลับขึ้น
อะไร ไม่ <laughs> ไม่กลับรอรถอยู่
กูเหนื่อยมากมึงรู้ไหมมึงรู้ว่ากูโคตรเหนื่อยเลยเนี่ย จะไปไหน
เอ้ย
โอ้โหรองเท้ากู
โอ้ยสวยมากขอนะ
ใส่ไม่ได้ค่ะ ตีนมึงใหญ่ค่ะ
มันยังไงมันก็ใส่ได้ยังไงมันก็ใส่ได้ค่ะ ตืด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 ไอ้พี่มาแล้ว อ๋อไม่ใช่ตืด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 
โอ้
ตืดตืดตืด ไปแล้วอีชินี
ปล่อยให้มันไปเฉิดฉายเถอะรำคาญชิบหายล็อกบ้านแล้วทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
อะไร
ขอตังค์
อะไรนะ
ขอตังค์ด้วย ขอ ไม่มีจ่ายค่าแท็กซี่ ไม่มีตังค์จ่ายค่าเก็บขอขอเศษตังค์หน่อย
ไม่มี เสียตังค์มีบาทเดียว
พันเดียวพันเดียว
บาทเดียวก็เหี้ยละ
ขอเศษตังค์พันเดียวหน่อย
ไม่ไปไปไหนก็ไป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 
เอาทำไมไม่ให้แค่นี้ก็ไม่ให้อ่ะ
โทรศัพท์กู
ไปแล้วนะ
เหนื่อย แต่ละวัน
โอนไปไหนมันไม่มีตังค์อ่ะ
ก็มันไม่มีไง กลับขึ้นห้องไป
ไม่ได้ไป ไม่ต้องมาดูตูดฉันเลย
บายบายก่อนบายบายกล้องก่อนเร็ว
ไม่
บายบายกล้องก่อนเร็ว บายบาย <laughs> อุ้ยแล้วรกมากอันนี้คือ งานที่ต้องทำนะคะอันนี้คืองานที่ตันต้องทำคือต้องถ่ายของรีวงรีวิวเยอะมาก แต่อีนี่อ่ะสร้างเรื่องให้ตันเสียเวลากับมันไปตั้งเกือบสิบนาทีเนี่ยถ่ายคลิปตอนนี้กำลังจะสิบนาทีแล้วค่ะ ต้องมาวุ่นวายมันจะแกล้งอะไรกูนักหนา <laughs> ตามนั้นนะทุกคนปล่อยให้มันอยู่ในซอกนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันรำคาญที่ผาย อยากอยู่ก็อยู่ไปอย่าออกมานะ บ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามันมีเรื่องอะไรอย่างนี้อีกเดี๋ยว ก็จะได้เห็น วันนี้เหนื่อยมากค่ะ